ผลาญ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังเที่ยง รถม้าคันงามก็มาถึงป่าฝนทิศอุดร กลุ่มของเจียงหร่วนมาช้าที่สุด จึงตกเป็นเป้าสายตาของผู้คน งานเทศกาลล่าสัตว์ในปีนี้ดูคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา เจียงหร่วนมาถึงก็ถูกหลินจื้อเซียงดึงตัวมาถามไถ่อย่างตื่นเต้น เจ้ามาช้าเหลือเกิน ข้านึกว่าเจ้าจะไม่มาเสียแล้ว รอบกายของทั้งคู่เต็มไปด้วยบุตรธิดาของเหล่าขุนนางตำแหน่งสูงทั้งนั้น หลายคนพอเห็นรถม้าจวนอ๋องจิ่นอิงมาจอดเทียบ ต่างพากันชี้มือชี้ไม้ พอเห็นท่านอ๋องและพระชายาเดินลงมา ก็ใช้สายตาชื่นชมโลมเลียพวกเขาพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมาย เจียงหร่วนนึกประหลาดใจกับสายตาของเหล่าสตรีที่มองมายังสามีตนเอง นางถอนหายใจออกมาเฮือกนึง บ่นอุบอิบกับหลินจื้อเซียงว่า มิคาดว่าเซียวเสาจะเป็นที่ชอบพอในหมู่สตรีด้วยเหมือนกัน ก่อนจะวิวากับข้านั้น ก็ไม่เคยเห็นเขาจะเป็นที่รักใคร่ชอบพอนี่นา มักจะถูกโดดเดี่ยวเสียด้วยซ้ำ เจ้าสายตาไม่ดีหรืออย่างไร หลินจื้อเซียงมองค้อนนางหนึ่งที อย่างท่านอ๋องเซียวหรือจะถูกโดดเดี่ยว มีแต่คนชื่นชมเขาสิไม่ว่า แม้แต่บิดาข้าซึ่งเป็นบุรุษยังกล่าวชมมิขาดปาก ที่เหล่าสตรีไม่มาเกาะแกะวอแว ก็เพราะว่าท่านอ๋องเป็นคนแข็งกร้าว สีหน้าเรียบเฉย ไม่รับแขกต่างหากเล่า หากว่าเขาอ่อนโยนกับหญิงอื่น ดังเช่นที่ยอมอ่อนข้อให้กับเจ้า มีหรือเขาจะขายไม่ออก ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าว่าจวนอ๋องคงแตกสิไม่ว่า เจียงหร่วนคิดตาม แล้วก็พลันเข้าใจ จริงสิ ทั้งความสามารถและอำนาจบารมีของเซียวเสานั้น มิได้เป็นสองรองใครเลย ในแคว้นต้าจิน คนที่อยากกินผักกาดขาวหัวนี้ มีอยู่ไม่น้อยจริงๆ นางเป็นหมูที่โชคดีที่สุด วันนี้วิ่งมางับผักกาด แล้วกลืนลงท้องก่อนใครเพื่อน หลินจื้อเซียงขยับเข้ามากระซิบข้างหู เจ้าเห็นสตรีนางนั้นหรือไม่ นางเป็นคนหนึ่งที่กำลังทอดอาลัยให้กับสามีของเจ้าอย่างไรเล่า เจียงหร่วนมองตามสายตาของหลินจื้อเซียงไป ก็พบกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่กำลังยืนนิ่งอยู่ข้างพระสนมขององค์รัชทายาท นางอยู่ในวัยสาวสะพรั่ง คาดว่าอายุคงไม่เกินยี่สิบปี สวมเสื้อผ้าโปร่งแนบเนื้อสีเขียวอ่อน ด้านนอกคลุมทับด้วยเสื้อคลุมสีดำเข้ม ท่ามกลางบรรดาสตรีที่ชิงดีชิงเด่นกันเรื่องความงาม นับว่านางแต่งตัวจืดชืดไปสักหน่อย หญิงสาวผู้นั้นคล้ายจะรับรู้ถึงสายตาของเจียงหร่วน นางหันหน้ามาปะทะสายตาเข้ากับเจียงหร่วนพอดี ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ส่งยิ้มน้อยๆให้กันและกันตามมารยาท หญิงสาวผู้นี้คิ้วโก่ง ริมฝีปากเป็นกระจับจิ้มลิ้ม ราวกับเด็กน้อย เมื่อไล่ดูองคาพยัพทั้งห้าโดยละเอียด จะพบว่าไม่มีจุดใดที่งดงามโดดเด่นเป็นพิเศษ ทว่าพอนำทั้งหมดมารวมกันกลับสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาได้ หว่างคิ้วของนางเรียบตื้น ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนสุภาพเยือกเย็น นับเป็นสตรีที่มองแล้วสบายตายิ่งนัก เจียงหร่วนพอจะคาดเดาสถานะของหญิงสาวผู้นี้ได้ หลินจื้อเซียงกล่าว เจ้ายังไม่รู้ว่านางเป็นใครสินะ นางคือเหยาเนียนเนียน ไข่มุกเรืองแสงแห่งสกุลเหยา แก้วตาดวงใจของผู้ตรวจการปินไห่ บุตรสาวสกุลเหยา เจียงหร่วนหลุบสายตาลง เคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่าเดิมทีฮ่องเต้ตั้งใจให้บุตรีสกุลเหยาผู้นี้แต่งเข้าเป็นจินอิงอ๋องเฟย ทว่าเซียวเสากลับมาถูกใจนางเสียก่อน ยิ่งไปกว่านั้น เจียงหร่วนได้ยินเสียงเล่าลือว่าบุตรีสกุลเหยาผู้นี้ทั้งล่วงรู้ความลับของแผ่นฟ้าเบื้องบน และล่วงรู้ความลับของแผ่นดินเบื้องล่าง ที่สกุลเหยาถีบทะยานไต่เต้าขึ้น เป็นขุนนางใหญ่ได้เช่นทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากผลงานทำนายทายทักปรากฏการณ์ธรรมชาติของเหยาเนียนเนียนนั่นเอง นับว่าหญิงผู้นี้รอบรู้ยิ่งกว่าเทพยดา ว่ากันว่าแต่เดิมทีสองสามีภรรยาแซ่เซียวนั้นต้องคำครหาว่าเป็นกบฏ เหล่าขุนนางล้วนกลั่นแกล้งคนของจวนอ๋องจิ่นอิง มีแต่สกุลเหยาที่ยังสนับสนุนและยืนหยัดเคียงข้างจวนอ๋องจิ่นอิง ถึงขนาดเข้าเฝ้าเพื่อขอร้องความเป็นธรรมให้เซียวเสาเลยทีเดียว เช่นนี้แล้วสกุลเหยากับสกุลเซียวในอดีตคงมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมิใช่น้อย เจียงหร่วนเพียงแค่เมียงมองไม่ได้คิดเป็นอื่น เพราะนางรู้ดีว่าสามีของตนไม่ใช่คนซุกซนที่เที่ยวได้ดอมดมดอกไม้ไปทั่ว อีกประการหนึ่งเหยาเนียนเนียนเองก็คงมิได้ปรารถนาในตัวเซียวเสากระมัง คงเป็นการคุมถุงชนในกลุ่มคนชั้นสูงเพียงเท่านั้น เจียงหร่วนเกือบจะรู้สึกวางใจแล้วทีเดียว ทว่าทันใดนั้นนางบังเอิญสบตากับเหยาเนียนเนียนเข้าพอดี การสบตาหนที่สองนี้นางรู้สึกผิดปกติ สายตาของหญิงผู้นั้นฉายแววไม่พอใจออกมาเล็กน้อย ไม่พอใจ เจียงหร่วนหลุบตาหลบ แล้วครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งกว่าเดิม จริงอยู่ เหยาเนียนเนียนอาจจะพยายามปกปิดสีหน้าของตนไว้อย่างดี แต่สำหรับคนที่นั่งอาบโลหิตอยู่ ท่ามกลางกลุ่มศัตรู จนต้องตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แววตาเช่นนี้หรือจะเล็ดลอดไปได้ อย่าพูดจาเหลวไหลน่าจื้อเซียง ผู้ส่งเสียงปรามคือเหวินเฟยเฟย ตั้งแต่ที่นางให้กำเนิดบุตร นางก็เพิ่งมีโอกาสออกจากบ้านหนนี้เป็นครั้งแรก พอได้ยินประโยคสนทนาระหว่างหลินจื้อเซียงกับเจียงหร่วน ก็อดทนไม่ไหว เสียใจอันใดกัน ได้ยินมาว่าบุตรสาวสกุลเหยาผู้นั้น เป็นสตรีที่มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ในใจ นางไม่เอาเรื่องบุรุษมาใส่ใจหรอก เจ้าก็อย่าได้สร้างความบาดหมางให้ในครอบครัวของหรวนเอ๋อเลย ไม่เห็นหรือว่าสองผัวเมียรักใคร่กันดีอยู่ ไม่ใส่ใจในบุรุษหรือ ข้าว่านางสนใจมากๆเลยต่างหาก หลินจื้อเซียงยังคงยืนยันความคิดตน หญิงเก่งทั้งหลายในใต้หล้านี้ก็ล้วนเหมือนกัน ปากบอกว่าใจกว้าง แท้จริงแล้วก็เพียงแค่เอ่ยให้ตนเองดูดี ไม่กลายเป็นตัวตลกก็เท่านั้น เราเรียกสิ่งนี้ว่าเสแสร้งเพื่อเสริมราคาให้กับตนเองอย่างไรเล่า หลินจื้อเซียงมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมยิ่งนัก ครั้งนี้ความคิดของเจียงหรวนตรงกับความคิดของอีกฝ่าย โดยไม่ได้นัดหมาย เพียงแค่แววตาแวบหนึ่งของเหยาเนียนเนียน เจียงหรวนก็สรุปทุกอย่างออกมาได้เป็นฉากๆ จริงดังว่าผักกาดขาวของนางล้ำค่านัก เกิดไม่ระวังขึ้นมา หมูตัวอื่นอาจจะชิงไปกินเอาได้ ระหว่างที่ครุ่นคิดอยู่ ก็พลันได้ยินเสียงคุ้นเคยดังขึ้น อารวน เจ้าก็มาหรือ เจียงหรวนเบือนหน้าหันมาเห็นเจียงซิ่นจือกำลังโจรตัวลงจากหลังม้าพอดี วันนี้เขาสวมชุดขี่ม้าสีทองอร่าม ดูทะมัดทะแมง แฝงแววองอาจสมชายชาตรี เหล่าธิดาของขุนนางที่ยืนพูดคุยกันในที่นั้น ต่างหันมาจ้องมองเขาด้วยความสนใจ อารวน เจียงซิ่นจือก้าวยาวๆเข้ามาหานาง เจียงหรวนไม่เจอพี่ชายนานแล้ว หลายวันมานี้ เขายุ่งอยู่แต่กับงานในค่าย จึงไม่ค่อยได้ไปจวนอ๋องจิ่นอิง พอวันนี้ได้พบกัน เจียงหรวนจึงยิ้มกว้างให้ พี่ชายใหญ่ เหตุใดจึงเพิ่งมาถึงเล่า นางมองเห็นว่าอีกฟากหนึ่งของถนน เจ้าจิ่นกำลังเดินตรงเข้ามารวมกลุ่มกับนาง นางจึงโปรยยิ้มไปทางเจ้าจิ่นเช่นกัน เจ้าจิ่นก็เพียงแค่อยากคุยกับเจียงหรวน ไม่คาดว่าระหว่างที่เดินมาเข้ากลุ่ม กลับมีร่างของเจียงซิ่นจือ เดินแทรกเข้ามาพอดี ด้วยความตกใจ นางจึงก้มหน้าลงอย่างรวดเร็ว กลัวเจียงซิ่นจือจะสังเกตเห็นนาง หลินจื้อเซียงปากไว ทั้งยังเสียงดังกว่าใคร นางจึงส่งเสียงทักเพื่อนอย่างแปลกใจ อ้าว นั่นเจ้าจิ่นนี่นา เจ้าก้มหน้ามองพื้นทำไม บนพื้นมีเงินตกหรืออย่างไร ในเมื่อหลบไม่ได้แล้ว เจ้าจิ่นก็ได้แต่เงยหน้า ส่งยิ้มแห้งๆทักทายทุกคนอย่างขัดเขิน คำที่นางเอ่ยปากทักออกไปก็คือ สบายดีหรือ แม่ทัพเจียง จากนั้นก็ก้มหน้ามองดูหินใต้เท้าตนเองต่อ เตะไปเตะมาอยู่อย่างนั้น เจียงซิ่นจือมองดูท่าทีของเจ้าจิ่น แล้วก็ขมวดคิ้ว เหมือนจะไม่ค่อยพอใจนัก เจียงหรวนกวาดสายตามองคนทั้งคู่ แรกๆก็สงสัย ในที่สุดก็ยกยิ้มมุมปาก พี่ชายของนางกับเจ้าจิ่น อืม ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องของขันที ฮ่องเต้เสด็จแล้ว ทุกคนหันหน้าไปทางเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง ขบวนเสด็จของฮ่องเต้เคลื่อนมาอย่างช้าๆ นำขบวนโดยรถม้าของฮ่องเต้และสตรีในอาภรณ์งดงามอีกสามคน สตรีสูงศักดิ์เหล่านั้นก็คือพระสนมทั้งสามผู้เป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทในยามนี้ ประกอบด้วยหวังเหลียนเอ๋อ มู่ซีโหล และเจียงตาน เจ้าจิ่นมองขบวนเสด็จด้วยความชื่นชม นางหันมากล่าวกับเจียงหรวนว่า หรวนเอ๋อ น้องสี่ของเจ้า บัดนี้นับเป็นหนึ่งในคนโปรดของฝ่าบาทเลยทีเดียว เจียงหรวนยิ้มแต่ไม่ตอบ นางเห็นเจียงตานกำลังโปรยยิ้ม และพยักหน้าทักทายฝูงชนรอบด้าน เจียงหรวนกวาดตามอง สายตาหยุดอยู่ที่ร่างเล็กข้างกายฮ่องเต้ หืม เซียนเพ่ยก็มาด้วยหรือ หากเขาจะมาก็ไม่แปลก งานเทศกาลเช่นนี้ นับเป็นงานใหญ่ในรอบปี เป็นที่พบปะและแสดงฝีมือของเหล่าลูกหลานขุนนางตระกูลสูง ในแต่ละปีที่ผ่านมา ผู้ที่ล่าสัตว์ได้มากที่สุด ฮ่องเต้จะอนุญาตให้ขอความปรารถนาได้หนึ่งอย่าง เดิมทีแต่ละปีที่ผ่านมา มักจะเป็นการแข่งขัน ระหว่างกวนเหลียงฮั่นกับเซียนหลี ที่มีฝีมือสูสีกันมาโดยตลอด กวนเหลียงฮั่นเป็นขุนศึกฝ่ายบู๊ ผู้มีฝีมือยิงธนูเป็นเลิศ เซียนหลีเองก็มีฝีมือไม่น้อยหน้ากันเท่าใด ผิดกับเซียวเสาที่ไม่เคยสนใจจะลงแข่ง ทว่าปีนี้ต่างออกไป เพราะมีเจียงซิ่นจือเพิ่มมาอีกคน สุดท้ายผลจะเป็นอย่างไรก็คงยากจะคาดเดา ฮ่องเต้ดูออกว่าบรรยากาศรอบด้านเต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนรู้สึกตึงเครียดยิ่งนัก พระองค์จึงยิ้มแย้มและกล่าวทักทายคลายเครียดกับเหล่าขุนนางอยู่หลายคำ
ทุกท่านที่มาอยู่รวมกันในวันนี้ ไม่ว่าจะชายหรือหญิง จะสูงวัยหรือเยาว์วัย ขอเพียงแสดงฝีมือให้เต็มที่ ย่อมได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรม
เจ้าจิ่นเสนอความเห็น เรามารวมกลุ่มกันออกล่าสัตว์ดีหรือไม่ เจียงซิ่นจือโบกมือ ข้าล่าสัตว์ไม่เป็นหรอก ตั้งใจจะนั่งเฝ้าอยู่ในค่ายกับคนอื่นๆนั่นแหละ พวกเจ้าไปเถิด เจ้าจิ่นหันไปมองเหวินเฟยเฟยบ้าง เหวินเฟยเฟยรีบส่ายหน้า ไม่ได้ไม่ได้ สามีห้ามข้าเคลื่อนไหวออกแรงมาก ข้าเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน ข้าไม่สามารถจริงๆ อาหรวนเล่า เจ้าไปกับข้าได้ใช่หรือไม่ เจ้าจิ่นมองนางตาปริบๆอย่างคาดหวัง เจียงหรวนยิ้มน้อยๆ ขอโทษด้วยนะเจ้าจิ่น ข้าสัญญากับเซียวเสาไว้แล้วว่า วันนี้จะอยู่กับเขา เจ้าจิ่นขมวดคิ้ว จริงสิ เจียงหรวนเพิ่งสมรสไม่นาน ยังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามัน งานเทศกาลเช่นนี้ คนมีคู่นับว่ามีความสุขอยู่ไม่น้อย นางไม่ควรเข้าไปขัดขวาง แต่การที่จะออกล่าสัตว์โดยลำพังในฐานะสตรีก็ดูไม่ค่อยดีนัก พี่ชายทั้งสองของนางก็ไม่มาเสียด้วย อืม อย่างไรดีอย่างไรดี เจียงซิ่นจือเห็นนางถามคนรอบวง ยกเว้นเขา ก็ชักสีหน้าตาดุขึ้นมาทันที เจียงหรวนเห็นดังนั้นจึงรีบเอ่ยปาก จริงสิ ข้าไม่สะดวก แต่พี่ชายใหญ่สะดวกนี่นา นางหันไปส่งยิ้มให้กับพี่ชาย พี่ชายใหญ่ ข้าคงต้องรบกวนให้พี่เข้าป่าล่าสัตว์กับเจ้าจิ่นแทนพวกข้าแล้ว นางจะได้มีคนปกป้องคุ้มครอง เจ้าจิ่นตกใจยกใหญ่ รีบโบกไม้โบกมือ ไม่ ไม่ ขอบคุณในเจตนาดีของหรวนเอ๋อ แต่ข้าไม่อยากไปแล้ว นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ในค่าย ก็ไม่เลวนักหรอก ใบหน้าของเจียงซิ่นจือดำคล้ำยิ่งขึ้น เอ่ยปากเสียงแข็งกระด้างว่า
เทศกาลล่าสัตว์ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เจ้าคิดแต่จะมานั่งคุยกับเพื่อนเพียงเท่านั้นหรือ ไร้สาระสิ้นดี ไปกับข้านี่แหละ ไปเตรียมตัวให้พร้อม ข้าจะไปจูงม้ามา
พูดจบก็หมุนกายเดินจากไป เจ้าจิ่นได้แต่ยืนตะลึง ก่อนจะวิ่งตามไป ตะโกนเสียงโหวกเวก ไม่นะ แม่ทัพเจียง ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ไป เจียงซิ่นจือ นี่ รอก่อน ความรู้สึกช้าจริงๆ เจ้าจิ่นเอ๋ย หลินจื้อเซียงได้แต่ส่ายหน้า หัวเราะขำสหายตน เทศกาลล่าสัตว์เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เจียงหลวนเดินไปยืนข้างกายเซียวเสา เขาเลือกอาชาสีแดงชาตัวเล็ก ปราดเปรียวให้นางตัวหนึ่ง ส่วนตัวเขาเองเลือกอาชาสีดำปอด พวงพีขนเป็นมันเงา ม้าทั้งสองตัวยืนเสมอหน้ากัน พอดีกับที่เหยาเนียนเนียนพาสาวใช้เดินผ่านหน้าไป กลุ่มของเหยาเนียนเนียนไม่คิดจะเข้าป่าล่าสัตว์ จึงไม่ได้เลือกม้า ในกลุ่มสาวใช้มีคนหนึ่งอุ้มพินมาด้วย ขณะที่เดินผ่านหน้าเซียวเสาและเจียงหลวนนั้น เหยาเนียนเนียนก็ชะงักเท้า ส่งยิ้มให้กับทั้งสอง พลางพยักหน้าทักทาย เจียงหลวนยิ้มตอบกลับไป รอจนเหยาเนียนเนียนเดินพ้นไปแล้ว นางจึงปลายสายตามองเซียวเสา พลางเอ่ยเย้า นี่ ผักกาดขาวสดฉ่ำ มีคนอยากจะกินท่านนะ เซียวเสามองต่อภรรยา ก่อนจะส่ายหน้ากับวาจาเย้าแหย่ของนาง เจียงหลวนค้อนขวับ โจนตัวขึ้นม้า กุมเชือกไว้แน่น เซียวเสาโจนตัวขึ้นม้า แล้วขยับมาเคียงข้างนาง
เพิ่งรู้ว่าภรรยาข้าขี้หึง
นางส่งยิ้มเหี้ยมๆตอบ มีอีกหลายอย่างเกี่ยวกับข้าที่ท่านไม่รู้ เซียวเสายิ้มแห้งๆตอบ
เจ้าไม่จำเป็นต้องหึงเลย
ข้าไม่ได้หึง
ข้าเป็นผักกาดขาวที่เหลือแต่ราก ส่วนหัวโดนกินไปตั้งนานแล้ว
นางเอ่ยเสียงรอดไลฟัน ใครกินท่านกัน
หมูตัวเมียที่ขี้โมโหตัวหนึ่ง
เอ่ยจบชายหนุ่มก็หัวเราะ แล้วควบม้านำหน้าไป นี่ เจียงหลวนพูดไม่ออก กุมเชือกแน่น แล้วควบม้าไล่อีกฝ่าย อย่างเอาเป็นเอาตาย เทศกาลล่าสัตว์ นับเป็นหนึ่งงานที่สำคัญยิ่งงานหนึ่ง เหล่านักฆ่าที่เข้าร่วม ล้วนต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร เพื่อจะเป็นหน้าเป็นตา และสร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูลของตนเอง บรรดาองค์ชายทั้งหลาย ก็มักจะใช้เทศกาลนี้ แสดงความสามารถของตน เพื่อแย่งชิงความโปรดปรานจากฮ่องเต้ เซียนหัวกับเซียนหลีนั้น แข่งขันกันมานานหลายปี ทว่าปีนี้กลับมีชื่อของเซียนเพ่ยเพิ่มขึ้นมาให้จับตามองอีกหนึ่ง การแข่งขันเริ่มขึ้นนานแล้ว ความแม่นยำของเซียวเสาโดดเด่นเลิศล้ำ เขาไม่เหมือนกับนักล่าคนอื่นๆ ที่หมายจะจ้องเอาชีวิตสัตว์ป่าหายาก เซียวเสาเลือกล่าแต่สัตว์ตัวเล็กน่ารัก เพื่อมอบให้เป็นสัตว์เลี้ยงของภรรยา หลังจากล่าอยู่นาน เขาก็จับลูกจิ้งจอกตาสีฟ้า ให้กับเจียงหรวนได้ตัวหนึ่ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สองสามีภรรยารู้ตัวอีกที รอบด้านก็ไร้แสงตะวันเสียแล้ว เจียงหรวนนึกอยากจะหาที่กางกระโจม พลันได้ยินเสียงร้องดังมาจากป่าทึบด้านหน้า เจียงหรวนกับเซียวเสามองสบตากันทีนึง เซียวเสาไม่รอช้า ควบอาชาห้อยเหยียดสุดฝีเท้า ไปตามทิศทางของเสียง เจียงหรวนที่ควบอาชาตามไปติดๆ ก็รู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อทั้งคู่มาถึงบริเวณที่เป็นป่าทึบ ในที่สุดก็พบเข้ากับเสือขาวบาดเจ็บตัวมหึมา มันกำลังกางกรงเล็บคำรามอย่างพุ่งพล่าน กลุ่มคนที่ยืนอยู่หน้าเสือขาว ก็คือกลุ่มของเซียนเพ่ยนั่นเอง เหตุใดที่แห่งนี้จึงมีเสือได้ เจียงหลวนถามอย่างประหลาดใจ ก่อนจะจัดเทศกาลล่าสัตว์ อันเป็นที่นิยมที่สุดในหมู่บุตรหลานขุนนางใหญ่ และเชื้อพระวงศ์นั้น ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต้องจัดเตรียมสถานที่ให้พร้อมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัย เสือเป็นสัตว์ป่าที่มีอันตรายถึงชีวิต มันไม่ควรมาปรากฏตัวบริเวณนี้ ยามนี้ไม่มีเวลาให้คิดสงสัยมากนัก เสือขาวเหมือนจะเล็งสายตา หมายมาดจับจ้องอยู่แต่ร่างสง่างามของเซียนเพ่ย มันพยายามอ้อมผ่านร่างของเหล่าราชองครักษ์ หมายจะจู่โจมแต่เซียนเพ่ยเพียงคนเดียว แม้เซียนเพ่ยจะมีคันศรและลูกธนูเต็มกระบอก แต่แรงกายของเขายังน้อยนัก ศรที่ยิงออกไปจึงทำได้เพียงสกัดเจ้าเสือมิให้เข้าใกล้เพียงเท่านั้น เจียงหร่วนรู้สึกร้อนรนในใจ นางไม่ทันได้เอ่ยปาก เซียวเสาที่อยู่บนม้าข้างเคียงกัน ก็เอื้อมมือไปดึงลูกธนูที่สะพายอยู่ด้านหลังขึ้นมาง้างกับคันศรแล้วเล็งเป้า ชั่วอึดใจเดียว ในจังหวะที่เจ้าเสือกำลังอ้าปากกว้าง โถมกายเปื้อนเลือด เข้าหาเซียนเพ่ยอีกครั้ง ลูกธนูของเซียวเสาก็พุ่งแหวกอากาศออกไปอย่างรวดเร็ว ปลายศรปักสวนเข้าไปในปากของเสือขาว ละอองเลือดสาดกระเซ็นทันที เจ้าเสือร้ายสิ้นใจตายในศรเดียว ลูกศรของเซียวเสาสั่งประกอบขึ้นมาเป็นพิเศษ ทุกดอกมีเขี้ยวข้อขนาดเล็กคล้ายหนามแหลม ติดเต็มไปหมด อานุภาพการทำลายล้างของมันสูงกว่าลูกศรทั่วไปมาก เสือขาวถูกศรของเซียวเสายิงใส่ จนหงายหลังร่วงลงกับพื้น เหล่าองครักษ์กรูกันเข้าไป ล้อมจับเสือขาวได้ในที่สุด เซียนเพ่ยหันมาตะโกนทักเสียงดัง ด้วยความโล่งอก
ท่านอ๋องเซียว จินอิงอ๋องเฟย
เจียงหร่วนรีบลงจากม้า ไม่สนใจว่าใครจะมองอย่างไร นางรีบร้อนตรงเข้าไปหาเซียนเพ่ย
องค์ชายสิบสามปลอดภัยดีหรือไม่
เซียนเพ่ยพยักหน้า หันไปสบตาเซียวเสาบ้าง
ต้องขอบคุณท่านอ๋องเซียวที่ช่วยเหลือ
เจียงหร่วนขมวดคิ้ว ในเทศกาลล่าสัตว์ปีนี้ มีเสือได้อย่างไร
ไม่เพียงแต่เสือ
เซียนเพ่ยกัดฟันแน่น เงยหน้าสบตาเจียงหร่วน
ข้ายังได้ยินเสียงหมาป่า หมาใน ฝูงใหญ่เชียวล่ะ
หมาป่าหมาในหรือ เหตุใดลานล่าสัตว์ที่ควรจะปลอดภัย จึงได้กลายเป็นสถานที่ปิดวิญญาณไปเสียได้ คืนนี้พวกนางโชคดีที่มาเจอเซียนเพ่ย หากไม่แล้วล่ะก็ เจียงหร่วนขบฟันแน่น ไม่อยากจะคิดต่อ นางรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องบังเอิญเหล่านี้เป็นใคร นับว่าฝ่ายนั้นกล้าหาญชาญชัยยิ่งนัก มันกล้าลงมืออย่างโหดเหี้ยม ไม่ไว้หน้าต่อคนของนาง ถึงขั้นนี้มันคงไม่อยากจะมีลมหายใจแล้วกระมัง ยังดีที่เซวียนเพ่ยไม่เป็นไร นางกล่าวเสียงเข้ม
องค์ชายสิบสาม ในป่านี้มีสัตว์ร้ายอยู่มากมาย ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้ว หากจะกลับค่ายตอนนี้คงไม่ทัน เห็นที คืนนี้องค์ชายคงต้องพักค้างแรมกับพวกเราเสียแล้ว เพื่อความปลอดภัยขององค์ชายเอง
เซวียนเพ่ยอึ้งไป ทบทวนแล้วจึงกล่าวยิ้มยิ้ม
เป็นเช่นนี้ก็ดี ข้าคงปฏิเสธไม่ได้
เซียวเสาสั่งจินเอ้อ จินซาน จินซื่อที่เดินตามมา
คืนนี้ พวกเจ้าจงออกลาดตระเวน สืบหาเบาะแสของเรื่องนี้
ทั้งหมดรับคำสั่งแล้วรีบรุดจากไป ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ